เมาริซิโอ ปอเชตติโน่ ว่าที่กุนซือใหม่ของเชลซี มองเมสัน เมาท์เป็นหนึ่งในแข้งสำคัญสำหรับการสร้างความสำเร็จให้กับสโมสร หลังอนาคตระยะยาวของนักเตะพบกับความไม่แน่นอน เมาท์จะพลาดการลงสนามในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เพราะกำลังพักฟื้นจากการผ่าตัดและอนาคตของเขาก็พบกับความไม่แน่นอน เพราะสัญญากำลังจะเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้าย และจนถึงตอนนี้ก็ยังหาข้อตกลงกับเชลซีไม่คืบหน้า เชลซีอาจจะไม่มีทางเลือกนอกจากพิจารณาข้อเสนอ เพื่อปล่อยเมาท์ในซัมเมอร์นี้จะได้ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเสียเขาแบบฟรีๆในปีหน้า โดยที่สโมสรแบบลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจเขาอยู่ อย่างไรก็ตาม ปอเชตติโน่ที่ถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นเฮดโค้ชคนถัดไปของสิงห์บลูนั้น มองว่าดาวเตะวัย 24 ปีจะมีบทบาทสำคัญให้กับทีมได้ในฤดูกาลหน้า ปอเชตติโน่ชื่นชมในความสามารถและความทุ่มเทของเมาท์ แถมรู้สึกว่าเด็กปั้นของเชลซีรายนี้จะเข้ากับสไตล์ฟุตบอลที่เขาอยากใช้ อย่างไรก็ตาม ยังต้องรอดูว่าเชลซีกับเมาท์จะหาทางออกในเรื่องของการต่อสัญญาเจอหรือไม่ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะได้อยู่กับสโมสรไปอีกนานๆ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ความชื่นชมที่ปอเชตติโน่มีต่อเมาท์จะทำให้อนาคตของเขาได้รับการโฟกัสมากขึ้นก่อนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ เจ้าของชาวอเมริกันของเชลซีใช้เงินไป 600 ล้านปอนด์กับการกว้านซื้อนักเตะเข้าสู่ทีม กระนั้นการต่อสัญญากับเมาท์ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ท็อด โบลี่ หนึ่งในเจ้าของทีมเข้าพบกับตัวแทนของเมาท์ในช่วงหลายสัปดาห์หลัง ด้วยความหวังว่าจะหาข้อตกลงได้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตกลงเกิดขึ้น แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ